สวัสดีค่ะ น้ำใส LINE Certified Coach นะคะ วันนี้นะคะจะมาช่วยแก้ปัญหาค่ะ หลายคนที่จำอีเมลและ password ในการเข้า ไลน์ โอ เอ ของตัวเองไม่ได้นะคะ คุณสามารถใช้ ไลน์ ส่วนตัวของคุณเข้านะคะ ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ไปที่เว็บไซต์หลักของเขานะคะ ชื่อว่า manager dot line dot biz กันค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ เมื่อคุณกดเข้ามาเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะคะ เป็นการล็อกอิน LINE Official Account ครั้งแรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แถบนะคะ แถบแรกก็คือสีเขียวที่เขียน Login with Line เนี่ยนะคะ อันนี้แหละค่ะ เราจะใช้ตัวนี้กันเพื่อให้เราใช้ Line ส่วนตัวเราในการล็อกอิน Line ตัวนี้ได้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ เขาให้เราใส่อีเมลและ password ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ หลายคนจำไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้คุณไปที่ปุ่มด้านล่างค่ะ New คิว อาร์ Code Login ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเจนตัว คิว อาร์ Code ขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะ ในการล็อกอินแบบนี้นะคะ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะใช้ ไลน์ ส่วนตัวคุณล็อกอินนะคะ กดไปที่ ไลน์ ส่วนตัวนะคะ แล้วจะเห็นปุ่มที่มันมีขีดตรงนี้นะคะ อันนี้คือการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ให้กดไปนะคะ นี่ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ระบบก็จะให้คุณล็อกอินค่ะ เนี่ยเรียบร้อยนะคะ หมายเลขที่คอมพิวเตอร์นะคะ เอามาใส่ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดปุ่มสีเขียวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้คุณก็ล็อกอิน ไลน์ โอ เอ ของคุณได้แล้วนะคะ ด้วยการใช้ คิว อาร์ Code นะคะ นะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครนะคะ สนใจนะคะ เรื่องของการใช้ ไลน์ เพื่อธุรกิจนะคะ ก็สามารถที่จะทักนะคะ แอด LineTrick มานะคะ เพื่อขอนะคะ เข้าร่วมกลุ่มนะคะ กลยุทธ์การตลาดผ่าน ไลน์ นะคะ กลุ่มนี้นะคะ กับน้ำได้เลยนะคะ แค่ทัก แอด LineTrick มานะคะ เดี๋ยวจะเชิญเข้าให้นะคะ ก็จะมีการแบ่งปันเทคนิค นะคะ ในการที่เราจะใช้ ไลน์ นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ หลายคนถามเรื่องการย้าย ไลน์ ทำยังไงนะคะ ไลน์ธุรกิจนะคะ พวกนี้นะคะ น้ำช่วยตอบคำถามให้นะคะ ในกลุ่มนี้เป็นประจำนะคะ ทุกๆวันนะคะ ส่วนคนที่ชอบดูคลิปนะคะ ก็แน่นอนค่ะ คุณสามารถนะคะ กดติดตามนะคะ ช่องนี้ได้เลย เพราะว่าน้ำมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการใช้ ไลน์ นะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะ คุณต้องเข้าใจนะคะ การใช้ ไลน์ นะคะ เพื่อให้ธุรกิจคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ